นะครับ ขอบคุณพี่วุฒิที่
ร้อนๆนะต้องเป่าก่อนนะครับ
หมูหมูจิงเก้าเร็วนะ
เออ
เสมอสำหรับป๋า แล้วก็เก่งตลอดไปสำหรับพ่อกับแม่ขอบคุณมากครับ
ระวังหกนะครับ ร้อนไหม
อืม
น่ะหกแล้วเห็นไหมหกแล้ว อืม
อืม
อร่อยไหมครับ
กลัวประมาทนี่เอง
ไม่รู้
เลยแบบไม่ค่อยพูด
จริงๆ อยากพูดอยู่หรอก
เป่าก่อนนะเป่าก่อนนะ ร้อนนะ
ท่าน believe อย่างนั้นไง
อ่าใช่
ใช่ไหมนั่นคือโครงสร้างความคิดของท่านตั้งแต่เด็ก และจนโตที่มั่นใจว่านั่นคือความเชื่อ แต่วันนี้คุณก็เห็นความ อ่อนโยนที่ท่านจริงๆแล้วท่าน
หนูมาม่าทำอะไรให้ทำข้าวผัดปูอัดให้น้องใช่ไหมครับ
ใช่ไหมเพราะคนชม
เอ๊ะ
อืม อร่อยจังเลยใช่ไหมครับ
เป็นลูก
มีไข่เจียวด้วย
เออ มีไข่ด้วยครับ
ก็ได้ยินแล้ว เป็นยังไงครับ
happy มาก fulfill มากเลยอ่ะแบบฟินมาก คือพอได้ยินแล้วแบบ รู้สึกมีพลัง น่าชมบ่อยๆ
นี่คือสิ่งที่ล้ำค่า